ขอต้อนรับสู่หมอภทร Podcast Talk ความรู้สุขภาพลึกและฟรีมีที่นี่
สวัสดีค่ะ เคยสงสัยกันไหมคะว่า เอ๊ะทำไมบางคนตั้งใจ squat มากๆ วันละเป็นร้อยครั้งเลย แต่แบบกล้ามเนื้อก้นหรือว่าต้นขามันไม่เห็นจะเปลี่ยนแปลงอย่างที่คิดไว้เลยอะค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยครับผม
ค่ะ
คือการ squat เนี่ยดีมากๆนะครับ เป็นท่าที่ดีมาก แต่การทำได้เยอะๆ เป็นร้อยครั้งเนี่ย มันอาจจะเป็นสัญญาณบางอย่างเหมือนกันนะ
สัญญาณว่าอะไรคะ
สัญญาณว่าอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เรามองข้ามไปครับ ซึ่งมันมีอยู่สัก ประมาณ 5 ข้อหลักๆ เลยที่ส่งผลโดยตรงว่าทำไมกล้ามเนื้อไม่พัฒนาเท่าที่ควร
อ๋อ 5 ข้อหลักๆ เลยเหรอคะ งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่า 5 ข้อที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรบ้าง แล้วเราจะปรับการ squat ของเรายังไงให้มัน work ขึ้นได้กล้ามเนื้อจริง ๆ โดยอาจจะไม่ต้องทำเยอะเป็นร้อยๆ ครั้ง
ได้เลยครับ
ปัจจัยแรกที่ข้อมูลชี้มาเลยนะคะ คือเรื่องของแรงต้านค่ะ บอกว่าอาจจะไม่พอ
ใช่เลยครับ อันนี้สำคัญมากคือ ถ้าเราทำ body weight squat หรือ squat ตัวเปล่าได้เป็นร้อยครั้งแบบ ค่อนข้างสบายๆอะนะครับ
ค่ะ
มันแปลว่ากล้ามเนื้อเราอาจจะชินแล้วกับแรงต้านแค่นั้น มันกลายเป็นการฝึกความทนทานไปซะมากกว่า
อ๋อ endurance ไม่ใช่สร้างกล้าม
ถูกต้องครับ ไม่ใช่การสร้างขนาดหรือ hypertrophy หลักการสำคัญจริง ๆ คือ progressive overload
progressive overload
ครับ คือการค่อยๆ เพิ่มความท้าทายให้กล้ามเนื้อ ถ้าเราทำได้เกินสัก 15 ครั้งง่าย ๆ เนี่ย แสดงว่าอาจจะเบาไปแล้ว
อือฮึ
แต่ถ้าแบบทำได้ไม่ถึง 8 ครั้งเลย อันนี้ก็อาจจะหนักไปเสี่ยงบาดเจ็บเอาได้
แล้วช่วงที่พอดีพอดีคือประมาณไหนคะ
ช่วงที่เหมาะกับการสร้างกล้ามเนื้อเลยนะครับ มักจะอยู่ประมาณ 8-15 ครั้ง ที่เรารู้สึกว่า เออ มันหมดแรงพอดีพอดีในเซตนั้นๆนะครับ
เข้าใจค่ะ แล้วถ้าจะเพิ่มความท้าทายนอกจากแบบไปยกเวท เพิ่มน้ำหนัก มีวิธีอื่นอีกไหมคะ
มีครับ มีอาจจะปรับที่ตัวท่าก็ได้ เช่นทำเป็น pause squat คือค้างไว้แป๊บหนึ่งตอนย่อสุด
อ๋อ ค้างไว้
หรือทำ tempo squat คือคุมจังหวะช้าๆ ตอนลงตอนขึ้น แบบนี้ก็เพิ่มเวลาที่กล้ามเนื้อทำงานได้ครับ เพิ่ม time under tension
น่าสนใจค่ะ ทีนี้พอเราเพิ่มแรงต้านแล้ว กล้ามเนื้อทำงานหนักขึ้น ร่างกายก็ต้องการ วัตถุดิบไปซ่อมสร้างใช่ไหมคะ โปรตีนนี่แหละค่ะสำคัญแค่ไหน
โอ้โห สำคัญมากๆมากๆครับผม โปรตีนนี้เปรียบเหมือน อิฐเลยครับ เวลาเราสร้างบ้าน
ค่ะ
ถ้าไม่มีโปรตีน กล้ามเนื้อที่มันเสียหายเล็กๆ น้อยๆจากการฝึกเนี่ย มันก็ซ่อมแซมสร้างเสริมตัวเองไม่ได้
เราต้องกินเยอะแค่ไหนคะ
คือข้อมูลบางแหล่งเนี่ยสำหรับคนที่จริงจังมากๆ อยากได้ผลสูงสุด อาจจะต้องสูงถึงประมาณ 2 ถึง 2.4 กรัม ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมเลย
โห เยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ แต่จริงๆ แค่ให้แน่ใจว่าเราได้รับเพียงพอครับ เพียงพอต่อความต้องการที่มันเพิ่มขึ้นจากการออกกำลังกายเนี่ย อันนี้ก็สำคัญมากๆแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ ไม่ใช่แค่โปรตีนอย่างเดียวนะครับ พวกไขมันดีคาร์โบไฮเดรตที่เหมาะสมก็จำเป็นเหมือนกัน เป็นพลังงานให้เราด้วย
ครบถ้วนเลยค่ะ งั้นมีแรงต้านแล้ว โปรตีนถึงแล้ว แต่ถ้าท่าผิดล่ะคะ อันนี้ก็เจอบ่อยนะ squat แล้วเจ็บเข่า ปวดหน้าขาแต่ก้นนี่ไม่รู้สึกอะไรเลย
ถูกต้องเลยครับ อันนี้ก็เป็นอีกข้อที่สำคัญมาก squat เนี่ยมันใช้กล้ามเนื้อเยอะมากนะครับ ทั้งหน้าขา หลังขา ก้น แกนกลางลำตัว
ค่ะ หลายส่วนเลย
ใช่ครับ ทีนี้การจัดท่านิดๆหน่อยๆ เช่น ความกว้างของเท้าเนี่ย วางเท้าชิดหน่อย อาจจะโดนก้นกับหน้าขาด้านนอกเยอะขึ้น
อ๋อ
วางเท้ากว้างออก อาจจะโดนต้นขาด้านในมากขึ้น หรือแค่องศาปลายเท้าที่ชี้ออกไปเนี่ย ก็มีผลแล้วครับ ว่ากล้ามเนื้อมัดไหนจะทำงานเด่นขึ้นมา
ละเอียดเหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับ ดังนั้นการมีคนช่วยดูฟอร์มให้ โดยเฉพาะช่วงแรก ๆ หรืออย่างน้อยก็อัดวิดีโอเช็คตัวเองเนี่ยช่วยได้เยอะเลยครับ จะได้แน่ใจว่าเราโฟกัสโดนกล้ามเนื้อที่อยากให้โดนจริง
ค่ะ แล้วเรื่องการพักผ่อนการฟื้นตัวล่ะคะ เห็นมีพูดถึงทั้งพักระหว่างเซตแล้วก็นอนหลับด้วย
ๆ ครับผมสองอย่างนี้ก็ขาดไม่ได้เลย การพักระหว่างเซตเนี่ยสำคัญเพื่อให้กล้ามเนื้อมีแรงยกในเซตต่อไปได้อย่างมีคุณภาพ อาจจะพักสัก 1-2 นาที หรือถ้าเล่นหนักมากๆ อาจจะนานกว่านั้นหน่อย
อือฮึ
ส่วนการนอนหลับนี่คือโอ้โห ช่วงเวลาทองเลยครับ ร่างกายจะหลั่ง growth hormone ออกมา ซ่อมแซม สร้างกล้ามเนื้อกันจริงจังก็ตอนนอนนี่แหละ
ถ้านอนน้อยก็คือ
ถ้านอนน้อยเป็นประจำต่ำกว่า 7-8 ชั่วโมงนี้ครับ กระบวนการสร้างกล้ามเนื้อ การฟื้นตัว มันก็ไม่สมบูรณ์นะครับ กล้ามก็โตช้า ฟื้นตัวไม่ทัน
เข้าใจเลยค่ะ มาถึงข้อสุดท้ายแล้ว ที่ว่าทำท่าเดียวซ้ำๆก็ไม่ดีหรอคะ
ใช่ครับ คือกล้ามเนื้อเรามันฉลาดนะครับ มันปรับตัวเก่ง
อ๋อ ค่ะ
ถ้าเราทำแต่ squat แบบเดิม เป๊ะๆ ทุกวันทุกวัน สุดท้ายมันก็ชินครับ ไม่รู้สึกว่าต้องพัฒนาต่อแล้ว เราเลยต้องการความหลากหลายหรือ variety ในการฝึก
แล้วต้องหลากหลายแค่ไหนคะ
อย่างน้อยๆ ควรจะมีสัก 2 ท่าสำหรับกล้ามเนื้อเป้าหมายแต่ละส่วน อย่าง squat เองเนี่ย ก็มีหลาย variations นะครับ
เช่นอะไรบ้างคะ
ก็อย่าง goblet squat sumo squat split squat พวกนี้ก็เปลี่ยนมุมการกระตุ้นกล้ามเนื้อไปแล้ว
อือฮึ
หรือจะเพิ่มท่าอื่นๆไปเลยที่เน้นกล้ามเนื้อตรงนั้นโดยเฉพาะอย่าง hip thrust นี่เน้นก้นดีมาก หรือ Romanian deadlifts หรือ RDLs ก็เน้นหลังขากับก้นได้ดีมากๆครับ
ค่ะ
หรืออาจจะเพิ่มท่าแบบ Farmer's Walk เข้าไป ก็ช่วยเรื่องความแข็งแรงโดยรวม ความอึดได้อีกมิติหนึ่ง
โอ้โห ฟังดูแล้วการจะ squat ให้ได้กล้ามเนื้อสวยๆ แข็งแรงนี่มันมีรายละเอียดเยอะกว่าแค่ นับจำนวนครั้งจริง ๆ นะคะ
ใช่เลยครับ
สรุป 5 กุญแจสำคัญก็คือ ต้องมีแรงต้านที่ท้าทายพอ กินโปรตีนสารอาหารให้ถึง ทำท่าให้ถูก พักผ่อนให้พอเพียงทั้งระหว่างเซตแล้วก็นอนหลับ แล้วก็อย่าลืมเพิ่มความหลากหลายให้การฝึกด้วย
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ มันคือเรื่องของคุณภาพไม่ใช่แค่ปริมาณ การฝึกที่ตรงจุด การกิน การพักผ่อน ทั้งหมดต้องไปด้วยกันครับ ถึงจะได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดครับ
ค่ะ ก็น่าคิดต่อนะคะว่า นอกเหนือจากเรื่องรูปร่างสวยงามแล้วเนี่ย ความแข็งแรงที่เราได้จากการออกกำลังกายแบบเนี้ยมันช่วยให้เราใช้ชีวิตประจำวันได้ดีขึ้นแค่ไหน ความสามารถในการเคลื่อนไหว ความสมดุล ความยืดหยุ่น พวกนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะ
จริงครับ
การที่เราอาจจะโฟกัสแค่ท่าเดียว รูปลักษณ์เดียว มันอาจจะจำกัดศักยภาพโดยรวมของร่างกายเราหรือเปล่า ก็น่าลองเอาข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ไปปรับใช้แล้วลองสังเกตผลลัพธ์กันดูนะคะ